มาดูข่าวนี้กันนะครับเป็นเรื่องราวของคลิปวิดีโอที่มีการโพสต์ในโลกโซเชียลกันนะครับซึ่งเป็นเหตุของการทะเลาะวิวาทในงานวัดแห่งหนึ่งและมีข้อความใต้โพสต์ และมีข้อความใต้โพสต์บอกว่าแถวนี้เถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ลูกกำลังหลับดีๆตีกันไม่เกรงใจเลยซึ่งหลังจากมีการโพสต์ข้อความเผยแพร่กันออกไปก็มีคนเข้ามาแชร์ต่อและมาแสดงความคิดเห็นหลายเรื่องและเข้ามาแสดงความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆเช่นดูเถอะมีเรื่องกันเนี่ยวัยรุ่นสมัยนี้เห็นใจคนจัดงานเลยครับหรืออย่ามางานแบบนี้เลยไปหาตีกันข้างนอกไปหรือว่าตีกันมันกว่าหมอลำอีกเล่นกันมันจริงๆและมีบางข้อความที่บอกว่าลอยกระทงไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้แถวนี้เถื่อนคนที่หาเรื่องกลับหนีไปได้ส่วนคนที่โดนรุมกับโดนจับโทไอทิศโดยในคลิปดังกล่าวนั้นเป็นภาพเหตุการณ์ของวัยรุ่นยกพวกตีกันประมาณ เก้าถึงสิบ คนครับโดยกลุ่มวัยรุ่นใส่เสื้อสีขาววิ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายวัยรุ่นอีกคนหนึ่งแล้วก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามาจากทางด้านขวาคาดว่าเข้ามาช่วยเพื่อนที่กำลังโดนรุมอยู่โดยมีวัยรุ่นสองคนครับคนใส่เสื้อดำนั้นถือขวดและวัยรุ่นใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวผมยาวนั้นถือไม้ตรงเข้ามาฟาดเข้าที่ท้ายทอยของวัยรุ่นที่ใส่เสื้อสีขาวจนล้มลงกับพื้นในลักษณะของชุลมุนและต่อมามีชายแต่งกายในชุดดำด้านหลังเสื้อมีอักษรคำว่า police เข้ามายุติเหตุการณ์ซึ่งหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์คล้ายว่าจะมีการจับกุมชายหนึ่งรายใส่กุญแจมือและนำออกไปจากจุดเกิดเหตุทั้งนี้ผู้สื่อข่าวทราบจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่าเป็นการจัดงานประเพณีลอยกระทงของวัดแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่ของอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาและภายในงานมีการจัดงานมหรสพตลอดทั้งคืนโดยที่แหล่งข่าวยังระบุอีกว่าตลอดคืนภายในบริเวณงานนั้นมีเหตุการณ์ของการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันเป็นระยะระยะมีการควบคุมตัวบ้างมีบาดเจ็บบ้างแต่ไม่มีการสั่งให้ยุติการจัดงานยังคงปล่อยให้มีการแสดงจนจบงานรวมทั้งยังมีเหตุวัยรุ่นรุมทำร้ายเจ้าที่ตำรวจในงานดังกล่าวอีกด้วยซึ่งขณะนี้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อรอแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป